เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้ความคิดที่แตกต่างกันสองแบบเพื่อจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่หลากหลายที่เราจะต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน คิดแบบเร็วๆมันเป็นประเภทของการคิดที่เราใช้ในการจัดการกับงาน จัดการกับความรับผิดชอบและก็กิจกรรมต่างๆ เราจะทำการโต้ตอบแบบรวดเร็ว แล้วก็ทำไปตามสัญชาตญาณ ในกรณีส่วนใหญ่การคิดแบบรวดเร็ว จะเหมาะกับกิจกรรมในแต่ละวันของเรา คิดพิจารณารายละเอียดต่างๆของสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ เพื่อให้เป็นผู้ที่บริหารจัดการเวลาได้อย่างยอดเยี่ยม และให้ชีวิตของคุณอยู่ภายใต้การควบคุม คุณจะต้องพยายามฝึกคิดแบบคิดช้าๆ โดยเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่ฉันกำลังพยายามทำอะไรอยู่ หลายครั้งที่คุณพบว่าตัวเองต้องทุ่มเททำงานของตัวเองอย่างหนัก แต่คุณไม่เคยมีเวลาได้หยุดแล้วก็คิดทบทวนว่า คุณต้องการทำอะไรให้สำเร็จอย่างแท้จริง เป้าหมายของคุณก็คือการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยม คุณพยายามจะสร้างหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าสร้างผลงานชิ้นเอกออกมา ความสามารถของคุณที่จะถอยกลับมามอง แล้วคิดวิเคราะห์ตัวเอง จัดการเวลาของคุณได้ดีที่สุด ซึ่งก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความสุข และต่อมาจงชัดเจนอยู่เสมอว่าอะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนา จงเริ่มต้นโดยวาดภาพตอนจบเอาไว้ในใจ คุณอยากจะมีบทสรุปแบบไหนในขณะที่คุณกำลังปีนป่ายบันไดแห่งความสำเร็จ จงแน่ใจด้วยว่าคุณพาดบันไดไปยังตึกที่ใช่ หรือว่าคุณกำลังทำงานเพราะว่าคุณรักงานของคุณ หรือเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำให้สำเร็จ คุณจะเป็นยังไงเมื่อทำตามเป้าหมายสำคัญได้สำเร็จ มองเห็นอาชีพการงานของตัวเองเป็นยังไงในระยะยาว คุณอยากจะสร้างความแตกต่างยังไงให้กับชีวิต เพื่อให้มีความสุขอย่างแท้จริง คุณจะต้องทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาคุณจะต้องวิเคราะห์วิธีการของคุณ หลังจากที่ชัดเจนแล้ว คุณต้องถามตัวเองว่า แล้วจะทำมันได้ยังไง แต่ละครั้งที่คุณถามแล้วก็ตอบสองคำถามนี้ คุณก็จะได้แนวคิดที่มีค่า ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นมองสถานการณ์และก็รู้ว่าจะไปทางไหนถึงจะถูกทาง แล้วสิ่งที่คุณทำมันกำลังไปได้ดีหรือไม่ คุณพอใจกับกระบวนการของมันหรือเปล่า ทุกอย่างกำลังไปได้สวย ต่อมาคุณจะต้องหาหนทางที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง ในขณะที่คุณตั้งคำถามเพื่อทบทวนกับตัวเองว่า แล้วมันเป็นยังไงได้บ้างล่ะ มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม ความจริงก็คือว่ามันจะมีวิธีที่ดีกว่าอยู่เสมอ มีประโยคที่ยอดเยี่ยมประโยคหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่า เพราะชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะมากมาย กว่าแค่การเพิ่มหรือว่าเร่งความเร็วไปอย่างไม่หยุดยั้ง นักจัดการเวลาที่ประสบความสำเร็จทุกคนต่างก็เป็นนักวางแผนที่ดี พวกเขาจะทำลิสต์รายการหลักและก็รายการย่อย เพื่อแบ่งแยกความสำคัญก่อนหลัง และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีงานใหม่ๆมาวางบนโต๊ะ พวกเขาก็จะใช้เวลาคิดพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะทำยังไงให้สำเร็จ จากนั้นก็จะเขียนลงในรายการสิ่งที่ต้องทำตามลำดับของความสำคัญนั่นเอง เมื่อคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายแล้ว ก็ให้ทำรายการของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณจะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ แล้วก็คอยเพิ่มรายการใหม่ตามที่คุณนึกออก จนกระทั่งรายการของคุณนั้นเสร็จสมบูรณ์ การจัดรายการตามระยะเวลาก่อนหลัง คุณจะต้องสร้างรายการของกิจกรรม ตามลำดับจากขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้าย เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ หากคุณแยกมันออกมาเป็นส่วนย่อยๆได้ดีพอ การตั้งค่าลำดับความสำคัญนั้นจะช่วยให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่งานที่สำคัญ และกิจกรรมของคุณโดยไม่ฟุ้งซ่าน ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ เมื่อคุณทบทวนแผนการของคุณทุกๆวัน คุณก็จะได้รับความคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ และก็ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ได้เร็วขึ้น คุณจะต้องวางแผนให้สำเร็จตามเป้าหมาย คำสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความสำเร็จก็คือคำว่า ชัดเจน คนที่ประสบความสำเร็จจะชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการในทุกๆส่วนของชีวิต นอกจากการเขียนเป้าหมายออกมาแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จก็จะเขียนแผนการดำเนินงานที่จะใช้เป็นแนวทางในการทำงานทุกๆวันออกมาด้วย ความรู้ทักษะหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมใดบ้าง ที่มันจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของคุณ หรือว่าทำให้โครงการของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ดี คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในตัวเอง เพื่อที่จะบรรลุศักยภาพของคุณในการทำงานได้ไหม ข้อมูลอะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการตัดสินใจที่เหมาะสมในกระบวนการของการบรรลุเป้าหมายของคุณ จงลงมือเขียนแผนการสำหรับตัวเองและธุรกิจของคุณ จากนั้นก็ทำตามแผนอย่างรอบคอบ จนกว่างานต่างๆเหล่านั้นประสบความสำเร็จ ความสามารถของคุณในการทำโครงการต่างๆ ให้มันแล้วเสร็จก็จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ โครงการมันก็เปรียบเสมือนกับงานที่ต้องมีหลากหลายส่วนประกอบ โครงการใหญ่ๆก็จะสำเร็จได้ ย่อมต้องเป็นผลมาจากความสำเร็จของงานเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายมาประกอบกัน ต้องสร้างภาพรวมเป็นภาพรวมออกมาให้เห็นเป็นภาพขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยงานและก็โครงการของคุณ เพื่อให้คุณและก็คนอื่นๆสามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดของโครงการตั้งแต่ต้น เริ่มต้นจากการกำหนดเป้าหมายและก็วัตถุประสงค์ที่คุณต้องทำให้สำเร็จ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็เริ่มจากการมองภาพสุดท้ายในใจ ใช้เวลาในการพัฒนาความชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายที่คุณต้องการมีหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นก็ทำงานแบบย้อนกลับจากอนาคตมาอย่างปัจจุบัน ทำรายการของขั้นตอนออกมาเป็นลำดับว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้สามารถก้าวไปจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ไปยังจุดที่คุณต้องการ งานของคุณก็คือการไล่ลำดับไปตามขั้นตอนของโครงการอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็แก้ปัญหาและก็ขจัดอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ให้กับทุกคนที่คุณทำงานด้วย คุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมถ้าเกิดว่าคุณวางเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับคนที่มีบทบาทสำคัญในแต่ละโครงการ ให้มีความเข้าใจอย่างชัดเจน ต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจน และก็สามารถวัดค่าได้ จำไว้เสมอว่าอะไรที่สามารถวัดค่าได้ จะทำให้สำเร็จได้เสมอ หลังจากวางแผนอย่างชัดเจน มีเป้าหมายอย่างชัดเจนแน่นอน สำเร็จ ต้องจำเอาไว้ว่าพรสวรรค์ที่คุณมีมากที่สุดก็คือความสามารถในการคิด คิดให้เห็นไปถึงอนาคต ยิ่งคุณใช้เวลาไปกับการคิดการวางแผนบนกระดาษมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และก็ประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น คิดให้เห็นไปถึงอนาคต ยิ่งคุณใช้เวลาไปกับการคิดการวางแผนบนกระดาษมากเท่าไหร่ และก็ประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น